ท่านผู้ชมครับผมจะต่อยอดจากรังผึ้งที่ผมทำไว้แล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยครับแต่ว่าผมลืมไปไม่เห็นด้านฝั่งนี้นะครับ ทางเข้าบ้านเนี่ยก็จะมีซ้ายฝาเดี๋ยวนี้ผมไปเก็บภาพรังผึ้งที่ด้านขวามือเรียบร้อยแล้วแต่ด้านซ้ายมือก็ยังมีอีกหลายรังนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเพิ่มเติมนะครับ เหมือนกับว่ารังผึ้งเป็นภาคที่สองหรือจะตัดต่อมา อยู่ด้วยกันก็ได้นะครับเดี๋ยวค่อยคุยติดตามนะครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆที่ผมเรียนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ทราบแล้วว่า สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ผึ้งจะมาอยู่ได้แล้วอาหารน้ำ ต้องสะอาดและบริสุทธิ์ด้วยนะครับ แล้วดอกไม้ก็จะเป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติซึ่งสิ่งแวดล้อมเหล่านี้จะทำให้ผึ้งเนี่ยมาอยู่อาศัยเพราะเขาออกไปหาอาหารได้ง่ายไม่ไกลนะครับถึงแม้ว่าผึ้งชันโรงจะไปหา น้ำผึ้งไกลได้แค่ไหนหรือผึ้งไปหาน้ำผึ้งไกลแค่ไหนก็ไม่สมควรที่จะไปสร้างรังให้อยู่ไกลอาหารเขานะครับ แต่ถ้าเราทำรังใกล้อาหารเนี่ยเขาจะบินไปบินมาบินไปบินมาแล้วสามารถจะ เพิ่มทรัพยากรของเขานะครับ คุณภาพชีวิตของเขาก็จะดีขึ้นแล้วก็จะมีการต่อยอดทำรังให้มีน้ำผึ้งได้ มากมายนะครับ บางทีเราเลี้ยงแล้วเราต้องดูบริบท ของอาหารด้วยและสิ่งแวดล้อมด้วยว่าอาหารและน้ำเนี่ยบริสุทธิ์หรือไม่นะครับดอกไม้ที่ได้มาเนี่ยมีสารเจือปนหรือไม่ถ้ามีสารพิษเจือปนผึ้งคงไม่เอามาทำน้ำผึ้งหรอกครับ
ไปละไปละ
ปกติก็จะทำหลังคาให้นะครับไม่ให้น้ำฝนลงมารบกวนเขานะครับ รังนี้ก็ดูใหม่ นะครับอาจจะยังไม่เข้ามาอยู่หรือยังไงเห็นไหมนะครับ เป็นรังใหม่รังใหม่ไม้ก็ยังใหม่ บางทีเขาเอ้ามาแล้วเข้ามาแล้วครับท่านมาแล้วมาแล้ว ดูสิเขารู้ไหม พอประชากรเขาเต็มในรังอีกรังหนึ่งก็ต้อง ดิ้นรนหานะครับที่อยู่ใหม่นะครับเพื่อขยายพันธุ์ออกมาด้วยนะครับตรงนี้ก็กำลังเริ่มจะมาหานะครับ มาดูนะครับแต่ไม่มีอุปสรรคกับมดเลยนะครับเห็นไหม ผึ้ง ใหญ่ๆผมเห็นเขามีปัญหาเรื่องมดจะเข้าไปทำลายรังเขา แต่ชันโรงนี้น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องมดเพราะเห็นว่าพื้นฐานเขานะ ที่ล่างนี้ก็จะมีมดนะทำรังอยู่ด้วยนะครับ นี่ค่อยถามผู้รู้ว่าชันโรงนี้มีการป้องกัน อันมดได้ยังไงนะครับ รังนี้เขาน่าจะช่วยให้เป็นอย่างนี้เพื่อกันน้ำฝนหรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวหลากหลายรังนะครับมีหลายรูปแบบ
09
นะครับ มีหลายรูปแบบให้เลือกอยู่เหมือนบ้านหลาย
086-258-2396
<laughs> หลายแบบนะครับ แต่ละแบบดูก็ทำน่ารักดีนะครับ
บอคนสวยถาม นะ
ไม่เหมือนกันทุกแบบคือไม่ก๊อปปี้รังให้เหมือนกัน นะครับน่าจะเป็นประโยชน์ในการจะจำรังเขาได้ด้วยนะครับว่าเขาจะอยู่รังไหน
โอเคนะครับก็มีถามมีอะไรก็ที่ปรึกษาได้
ก็จะได้ไม่ผิดรัง แต่ถ้าเราออกแบบรังให้เหมือนกันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าก็จะเข้ารังถูกหรือเปล่า
ได้ เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเราเนี่ย
นะครับ
ต่างๆนะครับจากพื้นที่
ตามไปอีกนะครับตามไปดูรังใหม่เลย
ยกตัวอย่างเช่น เดมัทำกลุ่มอนุรักษ์ลุ่มน้ำและป่าชายเลนทะเล
อันนี้ก็ใหม่นะครับเป็นไม้ที่ยังใหม่อยู่แต่เข้าทำรังแล้วนะครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีอะไรบ้างครับ พัฒนาชุมชน เกษตรอำเภอที่เราจดแจ้งวิชาชีพ ป่าชายเลนขึ้นกับอะไรครับกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่ง พื้นที่อยู่ในเขตป่า
อันนี้เป็นผึ้งตัวใหญ่ไหมเนี่ย ครับ
ครับผม คือการท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบที่เราจะขายนักท่องเที่ยว
ตัวนี้มันจะตัวใหญ่กว่า
โดยนักท่องเที่ยวก่อนไม่ถึงว่าเราต้องไปหาแพ็กเกจตามโรงแรมตามอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องทำแพ็กเกจ
นะครับ หรือเป็นสายพันธุ์ของชันโรงเหมือนกัน นะครับ ดูตัวผึ้งจะใหญ่กว่าที่ผ่านมานะ
อย่างเช่น ที่ว่าเมื่อกี้นะครับ หนึ่งวันหนึ่งคืนมีอะไรบ้างทำแพ็กเกจขึ้นมาอาหารมีอะไรนะครับเส้นทางการท่องเที่ยวไปไหนนะครับ อันนี้เรายังไม่ถึง แต่เราก็จะขับเคลื่อนในอนาคตให้พัฒนาเหมือนกันนะครับเหมือนกันเพราะเราการพัฒนาไปนะครับการอันใด
แต่ละรังน่ารักมากครับ ถ้าผมเป็นผึ้งผมจะเลือกเอาอยู่รังไหน หรือรังใครรังมันอะเนาะ
นะครับ แต่เราก็จะทำ
มันคงจำรังกันได้แต่ไม่เป็นปัญหาเรื่องมดเลยครับผมเห็นทุกรังจะมีมดมาอยู่อาศัยด้วย
จุดสุดยอดก็คือการ แต่ตอนนี้เราเครือข่าย
เขาก็จะมีภูมิคุ้มกันไม่ให้มดเนี่ยเข้าไปกินน้ำผึ้งเขาได้แน่นอนเลย
แต่ถามว่าเครือข่ายก็คือ ที่ขาย 5 จังหวัดแล้ว
หรือยังไงหรืออาจจะมีทหารคอยเฝ้าอยู่ที่ประตู
เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเครือข่ายเราก็แตกยอดกันอีก
หรือทางเข้า อันนี้เรื่องราวของผึ้งก็เป็นธรรมชาตินะครับ
นะครับแตกยอด เพราะฉะนั้น
ที่ต้องเรียนรู้เพื่อป้องกันภัยวิบัติต่างๆแต่เราต้อง
จุดสำเร็จของการทำแหล่งท่องเที่ยวก็คือ
ทำหลังคาให้เขาเพื่อไม่ให้น้ำฝนลงไปทำลายเขานะครับ
คือวางได้เลยครับตามโรงแรมตาม
เห็นไหมมดทำรังอยู่รอบ
สถานีรถไฟตาม
โคนรังเลยนะ
ขนส่ง วางได้เลยถ้าเกิด
ทุกรังเลยนะครับ
การทำครับ
มันน่าจะมีการเอื้อกันอะไรสักอย่างหนึ่งที่มดมากินนะ
น่าทาน ไปวาง เบอร์โทรเอาไว้นะครับใครเจอก็หยุดใครสนใจก็โทรมาเบอร์โทรเรียบร้อย
แต่ไม่ได้ไปกินน้ำผึ้งในรังเลยนะครับก็อาจจะมีทหารคอยดูแลมด
นะครับ นั่นแหละ สุดยอดก็ต้อง
เห็นไหมท่านครับมดก็อยู่ใกล้ๆรังเขาแหละใกล้ๆรูนี่แหละ แต่ไม่ได้วิธีการป้องกันเขายังไงอะดูที่ดูมด
ก็ย้ายแล้ว เบอร์โทรมีแล้วก็โทรเอา
อันนี้เป็นตระกูลที่ตัวใหญ่นะครับ
ครับ ได้
มดอยู่รอบรังแต่ไม่สามารถจะเข้าไปอยู่ในรังเขาได้
จุดอ่อนถามว่าไม่มีเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะ
มันน่าจะมีทหารคอยเฝ้าอยู่ทหารผึ้งนะผมคิดอยู่อย่างนั้นถ้าเข้าไปก็โดนต่อยหรือโดนกัดเลยอะเนาะ
คือการทำกลุ่ม อุปสรรค ว่าเราจะให้ กำไรเขามากเลย
แต่เขาจะมีอะไรเอื้ออาทรที่จะมาทำรังเพื่อคอย
ถ้าเราไม่มีจิต วิญญาณในการเสียสละ
กินน้ำผึ้งอยู่เหมือนกันนะครับ
ในการก่อตั้งกลุ่มกูทำนี้กูจะเอาตังค์แล้ว เห็นไหม อาจจะยังเหลือประเด็นนี้นะแต่ถ้าใครมีจิตวิญญาณอยู่ข้างในว่าเราจะพัฒนาหมู่บ้านตัวเอง เราจะพัฒนาหมู่บ้านตัวเองให้ได้มันเป็นเขาเรียกว่ารายได้เสริมผลพลอยได้ แต่การพัฒนาหมู่บ้านตัวเองใหญ่กว่า
ท่านผู้ชมครับก่อนจากกันวันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เพราะฉะนั้น เราอย่าไปมุ่งเรื่องผลกำไร